เฮ้ยหัวใจเต้นแล้วเฮ้ยมาแล้วมันอยู่ด้านนี้มันอยู่ด้านนี้
ขอบแมปคือเฮียอะไรวะ
วิ่งมาก่อนหาก่อน
เอ้าโดนแขวนก่อนเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ska Game ครับผมและตอนนี้อยู่กับผมครับบี้ The Ska ครับผมกับเกม Dead by Daylight ครับผม Mobile ซึ่งกำลังเป็นเกมที่มีกระแสอยู่ตอนนี้นะครับกำลังมาแรงเราต้องมาจัดกันหน่อยครับเพราะว่าสมาชิกในทีมของผมนะครับก็มีเกมมีมาร์คแล้วก็มีน้องลี่นะครับผมโอเค วู้ฮู้ไปพร้อมไหมทุกคน ออกไปตะลุยกันทำภารกิจนะครับเราอยู่ทีมเราเป็นคนนะฮะเดี๋ยวปีศาจเดี๋ยวให้คนทางบ้านนะครับ
ไอ้มาไม่กดพร้อมครับ
พร้อมปะเนี่ยพี่มาร์ค
ก็นี่ไงจะได้รู้ว่าทัก
มาแล้ว
มาแล้ว
The White Fairfield อะไร
อุ้ย ลานเก็บของเก่า
ออโต้ฮาเวนนี่ลานเก็บของเก่านะครับเราอยู่ที่ ลานทำลายรถนะครับผม
เฮ้ยช่วยซ่อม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 
ซ่อมครับโอเคเฮ้ยทำไมเราเสื้อผ้าเหมือนกันเลย
คริสต์มาสมันเต็มคริสต์มาส
อ๋อโอเคครับตอนนี้เราซ่อมเครื่องยนต์นะครับที่อยู่ใกล้เครื่องยกรถซ่อมกันสองคนน่าจะไวกว่าเฮ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
เจอ ไม่ไปเจอ
เฮ้ยพี่เห็นแล้วแวบๆตรงนู้น
มาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิอย่าตกใจมาร์ค
มาแล้ว
ยังหัวใจยังไม่เต้นเลยอุ้ยมันมาแล้วนี่ เอ้ามันปลอมตัวหรือเปล่าเอ้าเฮ้ยทำไมหัวใจมันไม่เต้นอ่ะเฮ้ยหัวใจไม่เต้นอ่ะ
มาแล้ว ผมพูดอยู่ว่ามันมาแล้ว
เอาเหรอ เอ้าโดนแขวนก่อนเลยเนียนมานี่หว่ามันคงคิดว่าเพื่อนจะมาช่วยพี่ใช่ไหมไม่มีหรอก
มันอยู่ตรงพี่ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยกูอยู่ตรงมันเลยเนี่ย
เฮ้ย ระวังระวังมันยังไม่วิ่งไปมันอยู่ตรงพี่เลย
อุ้ย
ทำไปทำไปมันยังไม่วิ่งไป
ช่วยอะไรกูร่วงมาแล้วเนี่ย
กำลังวิ่ง
แป๊บ
เฮ้ยข้างหลัง
มันแขวนผมแล้วว่ะ
ช่วยได้พี่ช่วยได้
ได้แล้วขอบคุณมากวิ่งทางไหนดี
อยู่ผม
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ผมพี่
อ๋อ ตาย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 
ไปพี่มา
เอา ดิ้นไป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 หืม ไหลเหรอ เอา พี่โดนอะไรทิ่มเอาพี่ไปแล้วพี่ไปสวรรค์อ่ะ
รักษายังไงอ่ะ
มาวิ่งไป
เราไปทางซ้ายมา
เฮ้ย
เช่น
ผมโดน
เอาลี่โดนจับอยู่ไปไปไปของเรายังอยู่ไกลใช่ลี่โดนจับอยู่ไม่ต้องห่วงอยู่ไกลเลย อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลเอ้ย
กำลังวิ่งไป
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว โอเครอด
รีบมารักษาก่อน
ยังไง พี่มาร์คไม่ออกไป
มาแล้วมันอยู่
เอ้ยอยู่ข้างหลังแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ครับทั้งคู่ซ่อมกันอยู่นะตอนนี้
เฮ้ยอะไร อะไร โอเคเสร็จสอง ทางไหน ยังไงยังไงเฮ้ยพี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเสียงสาวไม่คนละเลยอ่ะ
อ๋อหนีมาได้ว่ะ
อะไร อยู่กับฉัน
เฮ้ยอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้ว ข้างหลังแล้ว เฮ้ยอยู่หลังรถอยู่หลังรถ
อะไร
มันก็หมอบมาเหมือนกัน
เฮ้ยวิ่งไปทางอื่นพี่วิ่งไปทางอื่นทางผมไปทางอื่นทางอื่น เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
หนี
ข้างหลังเกมไล่เกมอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันหมอบมามันหมอบมารี่ระวังนั่นน่ะมันหมอบแล้วจะบลุบมาเลยเฮ้ย
ดูพี่มา
ไอ้เกมถอยหลังไม่เกมข้างหลัง
ด้วย
เอ้ยมันไม่เห็นเหรอ
ไปเราจะไปล่า
จากตันเอ้ยเกมระวังเกมมันเห็นเกมอยู่นั่นน่ะ
บอกแล้ว
มันเฝ้าเฮ้ยเกม
นี่
คนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันจะรู้หัวใจ
ไงอ่ะย่องมาโดนสับหัวเลย อุ้ย
เปิดประตูหนีแต่ใครโดนแขวนอะทีนี้ เปิดได้แล้วไปแหละ
เฮ้ยมาร์คอยู่ข้างหลังมาร์คแล้ว
มันหนีได้ อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ผมออกมาแล้วออกมาแล้วพี่มาร์ค
ว่าเราไม่เจอ
ออกมาวิ่งขอบ map มา
ฮะ
ขอบ map ขอบ map
คอมแมปคือเหี้ยอะไรวะ
วิ่งมาตาม map วิ่งมาก่อนหาก่อนผมไม่รู้บอกไม่ได้
คอมแมปคืออะไร
คือวิ่งออกมาตกขอบ map พี่วิ่งถูๆมา เฮ้ยไหนอ่ะ
นี่ไง
เอาวะ
เอาโดนทิมโอ้ชนะ
easy อ่ะ
ของจริงอยู่แล้ว
ของชิงแล้ว
โดนอย่างเดียวอ่ะ
ร่วงเป็นตำแหน่งเมาเลย
มาแล้วจังหวะนี้แหละ
เริ่มตะแมงเมา
มาดิมาดิ โทมัสลูกไป
อุ้ยฉันเห็นเครื่องแล้วฉันซ่อมกันเลย
วิ่งเหี้ยโทมัสวิ่งอย่างไว
ใช่เหรอ
เออ
ใครเสื้อแดงซ่อมกับฉัน
ไปแล้ว
ซ่อมเป็นไหม
ยี่แม่งระเบิดไอ้สัตว์
ไม่ซ่อมได้3 คนนะ
เออว่ะ
ไม่อะไร
ไวอุ้ยไอ้ที่มันไวมาก
เอาทำไมอ่ะ
ต้องกดให้ถูกจังหวะพี่
เอาพี่ทำพังเหรอ
ผมเองครับพี่ มันไว
เจอตัวจนได้
พี่ไม่ได้ทำ
ไม่มี skill ซ่อม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
นี่อ่ะ
Yes
อุ้ยผีอยู่ข้างหลังเรา
เฮ้ยผีรอบนี้กากเนี่ย
นี่
จากหมาตื่น อุ้ยทำไมมันได้เฮ้ยทำไมมันเต้นหัวใจดีวะ
เฮ้ยหัวใจเต้นอีกแล้ว แล้วไอ้ skill พี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครตามกูมา
กู
ผีตามมาเหรอ
เออ
มาแอบตามมาตามกูมา
ฮะ
ผมซ่อมอยู่นะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เอาอีกแล้วอีกแล้ว ใจเต้นอีกแล้ว นี่ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไปเครื่องเดิมพี่ไปเครื่องเดิม
โอเค เฮ้ยหัวใจเต้นแล้ว
เอาพี่มาแล้ว
เริ่มใครคน
จ้าจ้าจ้า
ไอ้เกมเลยวิ่งมาช่วยเราจะเสร็จแล้ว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 เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ประตูนู้นประตูนู้น ล้อขวาเพื่อนล้อมุมขวา
เอามันต้องซ่อมมันต้องซ่อมฉัน
อุ้ยมันตบพี่อยู่อ่ะ
เฮ้ยพี่อ่ะรอพี่ก่อน กูรู้กลัวตัวรอดก่อน
โอ้อยู่นู่นเหรอเหลืองๆเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ใครยืนอยู่เนี่ย
ผม
วิ่ง
Go
มาแล้ว เราเก่งเกินไปลงแข่ง
เจ๊
ชนะแล้วเยี่ยม
เออ
หนีออกมาได้เฮ้ยทำไมรอบนี้เราเก่งกันจังเลยอ่ะ
เราเก่งอยู่แล้ว
แบบเนี้ย
ด่านนี้ชนะรถเล่นด่านนี้ใหญ่เลยนะ ซ้ำด่านเดิมอย่างเดียวเลย
เก่งด่านเดียว
เก่งด่านเดียวเอาไหมอีกสักคนหนึ่งมาช่วยกันซ่อมไหมกามันมายืนดูแล้วอ่ะที่รู้สึกว่าเวลามีกามันจะเริ่มมีความชิบหายเกิดขึ้นอ่ะ
อุ้ย ใจเต้น
ยืนรวมกันแล้วเหรอไปแล้วหนีหนีหนีเฮ้ยหัวใจเต้นแล้วเฮ้ยมาแล้วมันอยู่ด้านนี้มันอยู่ด้านนี้
โอเค ผมหนีอยู่
กระจายออกไป เฮ้ยมันกระโดดมาได้ว่ะเฮ้ยอย่าวิ่งไปทางนั้นผี
เกมมาเกมมาเกม
เฮ้ยผีโผล่ว่ะ โอเคเรียบร้อย
เหลือเครื่องเดียว
อย่าวิ่งไปทางนั้นไอ้มาร์คมันมีผีอยู่ตรงนั้น
โอ้ ช่วยฉัน
ใครอะไอเกมมาช่วยซ่อมแล้ว
เฮ้ยผีมาแล้วเดี๋ยวพี่เฮ้ยมันกระโดดอย่า
ไอ้มาหลังมา
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีไปก่อน มันรักษาตัวเองได้ปะ
ไม่ได้พี่
อุ้ยมันตามพี่เหรอตึกตักตึกตัก ตามอยู่เฮ้ยผีมันอยู่ข้างหน้าพี่น่ะ
พี่จุกเลยพี่จุกเลยผมจะเสร็จแล้ว
ไม่พี่ซ่อมอันนี้อยู่
ผมก็ซ่อมอยู่พี่
เฮ้ยผีมันอยู่หน้าพี่ทำไมมันนิ่งวะ พี่ซ่อมเลย
ผมเสร็จแล้ว
ทำงานแล้วเอาหนีครับ
ออกได้ หนีได้หนีเลยพี่ปล่อยผมก็ได้
เฮ้ยรีบพี่มาเปิดประตูตรงนี้
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมมันกำลังว้าวหรือเปล่า
ประตูตรงไหนอ่ะ
นี่
นี่พี่เปิดประตูอยู่
เปิดเลยพี่มัน
เปิดอยู่แป๊บนึง ครึ่งหนึ่งแล้ว มีผีตามมาไหมครึ่งหนึ่งแล้ว
มันกำลังมามันกำลังมามันกำลังมามันวิ่งมาแล้ว
อุ้ย
อะไรวะ
จะโดนกินไปแล้ว
ฉันโดนงูรัด
เปิดได้ทีละคนเหรอ
ใช่ครับ
เปิดไปรอ
เฮ้ยมึงจุกไปมึงจุกไป
จุกเลยจุกเลยจุกเลยผมเปิดประตูอยู่
อุ้ยมาโดนให้กูจุกด้วย
เดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูให้ ไม่มีปลอดภัย
มาโดนให้กูจุก
โอ้สักพักวิ่งมาสับหลัง ใกล้เสร็จแล้วพี่
ชิบหายแล้ว
ประตูเราก็ใกล้เปิดแล้วประตูเราใกล้เปิดแล้ว
ออกมาทางนี้ไอ้อยู่นั้นวิ่งหันหลังกลับมาทางนี้ผีมาแล้วผีเข้ามาแล้ว
ประตู
เฮ้ยผีมันมาทางประตู
รอดแล้ว
โอ้
เล่นเป็นปะเนี่ยผีอ่ะ
นะครับกับ Dead by Daylight นะวันนี้ก็ Mobile Dead by Daylight Mobile นะครับผมแล้วก็มาลุยกันนะทุกคนนะฮะก็โชว์แล้วว่า skill เราเหนือแค่ไหนนะครับผมนะครับถ้าใครอยากให้เราไปแข่งกับใครก็คอมเมนต์บอกนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง The Ska Game นะอยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับวันนี้ลาไปก่อนกดกระดิ่งด้วยจุ๊บๆ